ถ้าเราบอกแฟนเก่าว่าขอเป็นเพื่อนกันแล้วคุยกับเขาได้ไหม เราถามตัวเองก่อนเราถามตัวเองก่อนว่าทำไมอยากเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าถามตัวเองก่อนตอบคำถามพี่ก่อนว่า ทำไมถึงอยากเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า มากขนาดนั้นต้องไปขอเขาเป็นเพื่อนเลยไหนไหนบอกพี่ก่อนมีเหตุผลอะไรเอาเหตุผลจริงๆมาเลยลูกผู้ชายบอกเหตุผลมาตรงๆทำไมอยากไปคุยกับยังไม่อยากเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า บอกเหตุผลพี่หน่อย บอกได้ไหมคะ ก็ที่ดีคนหนึ่งอ่าพี่ไม่เชื่อแล้วคนอื่นก็จะไม่เชื่อน้องเหมือนกัน และแฟนเก่าน้องก็ไม่เชื่อ เพราะว่าไม่ต้องมีก็ได้กัลยาณมิตรที่มันจะเป็นปัญหากับแฟนใหม่ได้ คุณจะมีกัลยาณมิตรหนึ่งคนเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ใหม่มีปัญหาเหรอคุณตัดกัลยาณมิตรไปก่อนดีกว่าไหม อืมอันอันนี้พูดจริงๆนะคุณตัดกัลยาณมิตรไปก่อน เพราะเขาก็ชัดเจนว่าขนาดต้องมาคุณต้องไปขอเป็นเพื่อนเขาเพราะฉะนั้นเหตุผลที่น้องบอกพี่มันไม่จริงมันเป็นเหตุผลที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ คุณยังยังอยากให้เขายังอยู่คุณยังอยากมีเขาในชีวิตคุณอยู่ นั่นคือเหตุผลจริงๆของคุณ อ่าไม่ว่าคุณจะยังเป็นห่วงหรือรู้สึกผิดคุณอาจจะเป็นคนผิดกับเขาก็ได้คุณถึงรู้สึกแบบนั้นยังอยากเป็นเพื่อนกับเขา เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากคุณจะเป็นคนผิดกับเขา ผิดจากเขามาเปลี่ยนใจจากเขานอกใจเขาคุณเป็นคนทำเหตุการณ์มันถึงได้จบหรือคุณเป็นฝ่ายผิดในเหตุการณ์หรือความสัมพันธ์นั้นมันจบเพราะคุณคุณถึงรู้สึกแบบนี้ รู้สึกว่ายังอยากจะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่านะอยากรู้สึกถึงขนาดจะไปขอโทษเขาขอเป็นเพื่อนเขานั่นไงเราผิดกับเขามาถูกต้องเพราะฉะนั้นน้องไม่ได้ตอบเหตุผลจริงๆกับพี่ น้องทำเพราะความรู้สึกผิดใช่ค่ะอือฮึ น้องรู้สึกผิด น้องถึงอยากจะไปขอเป็นเพื่อนเขาอยากจะดูแลความรู้สึกเขาทั้งที่ตัวเองมีคนใหม่แล้ว ผิดนะคะสิ่งที่น้องกำลังจะทำคือ คุณกำลังไปย้ำความเจ็บปวดเขา กำลังไปย้ำให้เขาเห็นว่าคุณก็ยังไปกับคนใหม่ได้แล้วก็ยังมีเขาได้ เขาไม่มีใครต้องการแบบนั้นหรอกไม่เอาไม่ถูกนะปล่อยเขาค่ะ ปล่อยเขา ปล่อยเขา ถึงเขาจะพยายามวนเวียนเข้ามาหรือจะคุณต้องใจแข็งและปล่อยเขาเพราะถ้าคุณคุณเป็นคนผิดกับเขาด้วยแล้วคุณมีความสัมพันธ์ใหม่ด้วยคุณยังจะมาลากเขานั่งดูความสัมพันธ์ของพวกคุณอีกเหรอ เฮ้ย มันอันตรมันมันใจร้ายไปป่ะ นะคุณอย่าเอาความรู้สึกของคุณคนเดียวคุณรู้ถึงเขาถ้าเป็นคุณน่ะเขานอกใจคุณถูกเขานอกใจเขายังลากคุณเข้าไปนั่งดูความรักของพวกคุณ คุณโอเคเหรอ อืมปล่อยเขาค่ะให้เขาไปเจอคนรักที่ดีดีกว่าเราทำกับเขาดีกว่าเราทำได้ดีกว่าที่เราทำนะอย่าไปดึงเขาไว้อีกนะคะเพราะถ้าคุณจะไปดึงเขาไว้อย่างเงี้ยเขาจะมีความรักครั้งใหม่ไม่ได้เขาก็จะเริ่มไม่ได้ก็ติดอยู่ที่คุณนั่นแหละ